ច្រើនលើ
สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
มาติดตั้งอยู่เมื่อวาน โซลาร์เซลล์
ติดตั้งពីសិលទៅមានអុយអកដាក់មួយបើទិញភ្លើងទិញទៅដល់ភ្លើងមួយម៉ឺនរួចខ្លួនហ្នឹងទៅឡាសែវ
นี่ บอกปึ้งไปในตอนนั้นน่ะ
មួយម៉ឺន ចា
แต่เกียบก็เลยนะสมัคร
បាយឆ្អិនល្អ ឃើញនឹងរូបភ្ញៀវរបស់នេះ បាយឆ្អិនល្អមក ទិញតាតមួយម៉ឺនរួចខ្លួនទិញកង់មកដាក់ឡាសែវថ្លៃណាស់
แต่หมดทีเดียวไม่ต้องโซลาร์เซลล์
នោះ
โซลาร์เซลล์หมดหมดทีเดียว
នេះបាយឆ្អិនទឿនយើង
เลยตัวอย่าง
យកតែយកក្រអីមិនដែរ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
บรรยากาศ ใส่บาตรเช้านี้พี่น้องอากาศหนาวกลับมา เป็นฤดูร้อนที่หนาวเหน็บนะครับพี่น้องวันนี้อุณหภูมิสิบแปดองศา เมื่อวานก็สิบแปด สิบแปดองศาต่ำ ต่ำสิบแปดองศา ติดต่อกันวันนี้เป็นวันที่สี่วันก่อนสิบเก้า วันก่อนนู้นสิบเก้าแล้ววันก่อนนู้นอีกยี่สิบองศายี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบแปด สี่วันหลังจากที่ร้อนระอุมา ร่วมอาทิตย์นะแล้วก็กลับมาหนาวเหน็บ ไม่รู้ว่า <laughs> โลกของเรา บ้านเรามีสภาพเป็นยังไงเนาะพี่น้องอย่าลืมนะครับ ได้ดูได้ชมร่วมอนุโมทนาสาธุสะสมกุศลผลบุญ ด้วยกันนะครับวันละเล็กวันละน้อยด้วยกัน จนกว่า ถึงวัน ที่ เรียกว่า ท้องฟ้าเปิด ปัญญาสว่างไสวเราก็จะได้รู้ ความจริงเป็นไปตามที่โลกเราเกิดปรากฏอยู่นะครับสำหรับคลิป ใส่บาตรเช้านี้เต่าทอง ชาแนลก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ